สวัสดีครับพบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่นะครับอำเภอน้ำโสมนะครับผมจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับพามาส่งมอบครับบ้านชั้นครึ่งนะครับบ้านชั้นครึ่งแสนสวยหลังนี้เลยครับหลังใหญ่มากเลยนะครับหลังนี้นะครับอยู่ที่น้ำโสมนะบ้านหลังนี้นะครับผมประกอบไปด้วยนะครับสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับแล้วก็ตัวบ้านนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสองห้า ตารางเมตรนะครับแล้วส่วนตัวโรงรถนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบหก ตารางเมตรนะครับรวมเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองห้า ตารางเมตรนะครับราคาก่อสร้างหลังนี้นะครับอยู่ที่ สองจุดสามเก้า ล้านบาทนะครับเดี๋ยวก๊อฟนะครับพามาชมด้วยนะครับว่าบ้านหลังนี้เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมว่า จะสวยงามแค่ไหนครับแค่ดูภายนอกแค่นี้ก็สวยมากแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวตามมาดูข้างในกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวแนะนำให้ดูนะครับ ครับผมเราเดินเข้ามานะครับสิ่งแรกที่เราเจอนะครับจะพบกับโรงจอดรถขนาดใหญ่นะครับสามารถจอดรถกระบะอย่างเงี้ยครับคันใหญ่ๆแบบนี้ได้ประมาณสองคันเลยนะครับ ต่างจากบ้านหลังอื่นนะครับบ้านหลังนี้นะบ้านหลังอื่นนะครับส่วนส่วนตรงนี้นะเขาจะทำเป็นครัวกันนะส่วนใหญ่นะที่อยู่ในโครงการของเราที่ว่ารับสร้างกับเรานะส่วนใหญ่ตรงนี้จะทำเป็นครัวนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะก็จะ จอดรถได้แค่คันเดียวแต่ว่าหลังนี้ทำที่จอดรถกว้างมากตรงนี้รู้สึกเย็นสบายดีนะครับเพราะว่าลมมันโกกทั้งสองฝั่งนะครับลูกค้าสามารถขับรถทะลุออกไปได้แล้วก็จอดซ้อนคันนี้ได้ถึงสองคันเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ด้านล่างนะครับลูกค้าจะทำเป็นที่เก็บของนะตรงนี้นะใช้ประโยชน์ได้นะเป็นที่เก็บของเห็นไหมครับเก็บของเก็บอะไรได้เยอะมากนะครับ มีประตูปิดเปิดเราสามารถเอาไม้หรือว่าเอาวัสดุที่เราแบบอ่าของแบบ ก่อสร้างอะไรครับเก็บไว้ด้านใต้นี้มีประโยชน์มากนะครับผมแต่ก็ต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับส่วนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ตัวนี้ครับพบกับบันไดก่อนเลยขนาดใหญ่นะครับขึ้นมาเจอบันไดขนาดใหญ่นะครับกว้างมากนะครับบันไดประมาณสอง สองเมตรกว่าๆนะครับบันไดนะ อ่าเดินขึ้นมาบันไดจะพบกับระเบียงนะครับขนาดใหญ่ครับผม ระเบียงนี้กว้างมากครับเท่าที่ผมเคยเห็นมาแต่ละหลังที่ผมสร้างนะครับ ระเบียงค่อนข้างกว้างนะครับตรงนี้นะครับลูกค้าเขาจะติดเป็นราวสแตนเลสนะครับสวยงามมากเลยนะ บางหลังก็จะเป็นราวเหล็กนะครับแต่ว่าหลังนี้จะเป็นราวสแตนเลสนะครับก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยครับ เพิ่มเงินจาก ส่วนที่เราแถมให้นะครับอีกนิดหน่อยนะครับปกติเราจะติดเป็นราวแบบนั้นให้นะครับ เป็นราวเหล็กอย่างนั้นให้นะแต่ว่าถ้าลูกถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเป็นราวสแตนเลสก็ต้องเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับ อ่าตัวนี้เป็นระเบียงเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านเดี๋ยวให้เฮียเฟิร์สนะครับเป็นคนพาเข้าไปดูในบ้านนะครับ จัดไปครับ
เฮียเฟิร์สนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีวันนี้ผมก็จะพามารีวิว ดูบ้านนะครับว่าฟังก์ชันใช้สอยมีอะไรบ้างนะครับ ที่บ้านสวัสดีนะครับน้ำโสมนะครับผมวันนี้ ก็เชิญเลยครับ พอดีเข้ามาเจอก็จะมาเจอเจ้าของบ้านพอดีอันนี้คือพ่อกับแม่เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านอยู่ที่เกาหลี ไม่ได้มาดูบ้านเองสักทีครับแต่ว่าก็ฝากพ่อกับแม่ดูแลให้ตลอด ผมก็ทำไปตามหน้าที่พ่อกับแม่ก็คอยดูแลให้คอยปรึกษากันนะครับ อันเข้ามานี่ก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกซึ่ง เนี่ยครับเจ้าของบ้านก็สั่งเฟอร์นิเจอร์เข้ามาครบเลยสวยงามผ้าม่านอะไรติดหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ลงตัวหมดเลยครับก็ เดี๋ยวถามเบิ่งได้ว่าแม่กับพ่อเราสิคิดจังไดเด้อตอนนี้ว่า บ้านหลังนี้โอเคบ่ถูกใจบ่ราคาเป็นจังไดจังซี่นะ เป็นได้แม่ว่าบ้านหลังนี้โอเคอยู่บ่
โอเคอยู่
อันบ่
โอเค
เออโอเค
อายอายกล้องบ่เด้อบ่ต้องอายแล้วก็ทำกับบอกผมนี่ล่ะ
จ้าโอเคอยู่ค่ะโอเค
เออก็คือโอเค
ก็สุอย่างซุแนวก็
อยู่
ลูกก็เฮ็ดให้กับ คันมีหม้องติหม้องหยังก็บอกลูกได้เสมอเด้อ
เออ เออถูกใจอยู่ถูกใจเบิดทุกอย่างอยู่เฮ็ดหยังนะ
นะ แม่นบ่โอ้ขอบคุณหลายๆครับแม่พ่อเป็นไดพ่ออันนี้สร้างใหญ่เด้อนี่สร้างใหญ่สมัยก่อน
แม่น
ครับอันนี้ก็เออบ่
เราบ่มีแฮงเฮ็ดแล้วเลยเราฝากฝังให้ลูกเฮ็ดให้
ก็พอใจอยู่เฮ็ด
แม่นบ่ครับพ่อ
ให้เฮ็ดเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ละเอียดละออดีอยู่
อืมโอ้ขอบคุณหลายๆพ่อ
เข้าใจเฮ็ด
คอยเฮ็ดไปเนาะพ่อเนาะสร้างสมัยใหม่มันต้อง
ครับมันก็ สมัยใหม่กับสมัยเก่าก็บ่แม่นกันแหละ
คือกัน อืมคือกันครับแม่น
อ่า
ต่างกันเล็กๆน้อยๆ
แม่น
ครับพ่อสุอย่างซุแนวออกมาก็ เห็นเจ้าของบ้านพอใจมันก็ดีใจแล้วพ่อมีหยังหลายผมเฮ็ดบ้านน่ะก็
ครับ
หวังแค่ว่าบ้านมันดีที่สุดเท่าที่เฮ็ดได้ล่ะคือผมว่าล่ะแต่แรก นี่แหละครับอันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับอันนี้ก็พูดคุยเจ้าของบ้านเล็กน้อยครับเดี๋ยวให้คุณตุ้ยนุ้ยมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่ สุดยอดครับหลังนี้งาม ถ้าถัดมาก็จะเป็นบันไดชั้นสองนะครับแล้วก็จะมีห้องนอน ห้องแรกนะครับอยู่ข้างในนี้แหละครับตามมาแล้วครับผม แอนแอนเปิดเข้ามาครับอันนี้ก็จะเปิดได้แค่นี้ครับชนตู้ built-in ก็จะมี ชุดเตียงนะครับตรงนี้จะเป็นเตียงนอนได้ ตรงนี้วางตู้เครื่องแป้งได้วางตู้เสื้อผ้าได้นะครับตอนนี้ก็ ตู้เสื้อผ้าเพิ่นก็จัดสรรมาเองเลยนะครับเจ้าของบ้าน สวยนะครับชุด นี้ก็หมดแสนกว่าบาทนะครับทั้งบ้านเพื่อนนะครับ ก็อันนี้ห้องนอนแรกนะครับมาห้องนอนสอง มาห้องน้ำกันก็ได้ ห้องน้ำชั้นล่างครับ ห้องน้ำรวมเข้ามาก็จะ เจอกับอ่างล้างหน้าตรงนี้นะครับ ล้างมือล้างหน้าได้ตรงนี้ครับผม เซ็ตผมอะไรพวกนี้ได้หมด แล้วก็ จะมีฝักบัวเอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้เป็นสายฉีดชำระนะครับ สายฉีดชำระชักโครกนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ ยี่ห้อโมย่านะครับ ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นยี่ห้อโมย่า โมย่า แล้วก็จะมี rain shower มีช่องวางสบู่ให้นะครับ เดี๋ยวพี่เอมาดู detail กระเบื้องห้องน้ำห้องนี้ครับ กระเบื้องสีขาวตัวนี้นะครับ จะเป็น ลอนนะครับ จะเป็นลายลอนนูนนะครับ สวย ตอนนี้ยี่ห้อจากไดนาตี้นะครับ ทั้งหมดห้องนี้ก็คือไดนาตี้ทั้งหมดเลยนะครับ ออกมาก็สวยงาม ประตูก็จะเป็นประตูสีเทาอ่อนนะครับ เข้ามาห้องนี้ ปกติห้องนี้จะทำเป็นห้องครัวนะครับ เจ้าของบ้านดัดแปลงให้เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ หรือห้องเก็บของ ก็ได้ ห้องพระก็ได้นะห้องนี้ เจ้าของบ้านจะต่อเติมครัวอีกทีหนึ่งด้านหลังด้วยพ่อนี่แหละ พ่อท่านจะเป็นคนติดต่อเติมให้นะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารได้นะครับ ตรงนี้ โซนรับประทานอาหาร โซนนั่งเล่น โซน นับเลขได้นะครับ ต่อไปก็ขึ้นชั้นสองนะครับ จะเป็นบันไดแบบนี้นะครับ บันไดตรงขึ้นมาเลย ตรงขึ้นมาก็จะเจอกับกอล์ฟนะครับ <laughs> นี่ครับจะเป็นชานนะครับ ชานจะแบ่งเข้าไป มีห้องนอนซ้ายห้องนอนขวานะครับ เดี๋ยวเรามาห้องนอนเล็กก่อน อ่า ห้องนอนเล็กเข้ามาปั๊บนี่ครับ เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็น เตียงนอนนะครับ เตียงนอนมี เนี่ยครับ วางเตียงก็ได้ประมาณนี้นะครับ วางเตียงวางโต๊ะหัวเตียงได้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าได้นะครับ ส่วนทีวีเราก็ติดนี้ก็ได้นะครับ วางนี่ติดนี่โต๊ะเครื่องแป้งได้ แล้วแต่ฟังก์ชันใช้สอยของแต่ละคนนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ห้องนอนนี่เป็นห้องนอนหลักที่มีระเบียงด้วยนะครับ แบบเดิมหลังเนี้ย จะมีระเบียงเล็ก แต่ว่าบ้านจะกว้างทีนี้บ้านลงไม่ได้ก็ต้องปรับบ้านลงมาผมก็เลยขยายระเบียงให้นะครับ เข้ามาก็จะมี ชุดเตียงครับ วางหัวเตียงได้สองด้านสบายๆ แล้วก็วางตู้เครื่องแป้งได้นะครับ โต๊ะเครื่องแป้งได้สบายเลย ตรงนี้เราจะใส่ทีวีก็ได้หรือใส่ตู้เสื้อผ้าก็ได้นะครับโซนนี้ เข้ามาถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ประตูห้องน้ำก็เช่นเคยครับ สีเทาครับ จะเป็นมีรูระบายด้วยนะครับ สีเทาเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับ อ่างล้างหน้าครับผม อ่างล้างหน้าครับประมาณนี้ครับ กระจกสองแล้วก็ชักโครกนะครับ นี่ ยี่ห้อโมย่าเช่นเคยครับ ตรงนี้เราสามารถใส่กระจกกั้นได้นะครับ ตอนนี้กระจกจะพัน สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าเราจะใส่นะครับ แต่มันก็จะแคบลงอีกนิดนึง เจ้าของบ้านก็เลือกที่จะไม่ใส่ เพราะห้องนี้มันจะสองเมตรห้าสิบนะครับ คูณหนึ่งเมตรห้าสิบ ความกว้างก็จะมี rain shower ให้มีฝักบัวครับ แล้วก็จะมี ช่องวางสบู่ให้นะครับ ถัดมาจะเป็นระเบียงครับผม ระเบียงสำหรับนั่งชิลนะครับ อ่า เปิดกระจกออกมาก็จะเป็น ระเบียงสแตนเลสสแตนเลสตัวนี้หลังนี้ผม จ่ายกันคนละครึ่งกับเจ้าของบ้านนะครับ แต่ว่างานเหล็กนี่ผมฟรีให้นะครับเราจะคิดแค่สแตนเลสนะครับ ครึ่งหนึ่ง ก็เจ้าของบ้านก็ service มาอยู่หมื่นกว่าบาทครับประมาณหมื่นแปดนะหลังนี้มันหลังใหญ่ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะวางโต๊ะกาแฟได้เก้าอี้ได้ครับตรงนี้ก็จะเก้าอี้นั่งได้ สบายสบายโต๊ะกาแฟเป็นมุมชิลครับมองเห็นทิวทัศน์สวยงามเลยครับ ก็ หลังนี้ก็สรุปนะครับจะเป็นสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวแต่ดัดแปลงนะครับแล้วก็มีระเบียงสองระเบียงให้เลย ก็ยังไงก็ฝากติดตามคนสร้างบ้านอุดรธานีทางเพจ Facebook ทาง YouTube หรือว่า TikTok ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจจะสร้างบ้านก็ติดต่อผมโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด นะครับ ก็ติดต่อที่เฮียเฟิร์สโดยตรงหรือว่าช่างเฟิร์สคนเดิมคนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด ไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ